สวัสดีค่ะพบกับ Dubai Diary เราจะมาพูดเรื่องราวเกี่ยวกับเมืองดูไบนะคะ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกด subscribe ให้พี่ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปดีๆออกมาค่ะ วันนี้นะพี่จะเล่าถึงประสบการณ์ที่พี่เนี่ยเคยโดนเหยียดนะคะโดนเหยียดเชื้อชาติที่ UAE นะคะ โดยปกติแล้วผู้ชายเนาะเขาจะมองผู้หญิงเอเชีย โดยเฉพาะคนไทยเนี่ยเป็น prostitute ก็คือเป็นผู้หญิงหากินนะคะ มีอยู่ทั้งหมด 3 เหตุการณ์ที่พี่เจอนะคะแล้วที่แรกที่ที่2จะเป็นอยู่ที่อาบูดาบีนะคะ ส่วนที่ที่3นี่จะอยู่ที่ดูไบนะคะเล่าก่อนว่ามันมีครั้งหนึ่งเนี่ยมันเป็นวันเกิดของเพื่อนสาว ซึ่งเป็นคนไทยเหมือนกันเราทำงานด้วยกันนะคะ ก็เป็นแก๊งผู้หญิงไทยอยู่ประมาณ 6-7 คน แล้วก็มียุโรป 1 คนนะคะ แล้วก็ plan กันว่าเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่แชงกรีล่าอาบูดาบีเพราะว่าตอนนั้นวิวมันสวยมากเราก็เลยแบบจองที่ไปเนาะตอนจองที่ไปตอนฮัลโหลจองที่ไปเนี่ยเขาไม่รู้เชื้อชาติเราไง เขาก็เลยรับ booking เรา ก็รู้ว่ามันเป็น Lady Night เราก็ไปกัน 6 คนนะเป็นผู้หญิงทั้งหมด แล้วก็มีเพื่อนชาวอาหรับิกไปด้วยคน 2 คน ปรากฏว่าพอเราไปถึงเนี่ยผู้หญิงที่เฝ้าประตูเป็น reception ของผับเนี่ยเป็นผู้หญิงยุโรปนะคะแล้วก็ผู้ชายเนี่ยเป็นผู้ชายสีผิวดำแล้วเขาเห็นแก๊งสาวเราไป ซึ่งเป็นสาวเอเชียไปเขาก็จะบอกว่า เอาวันนี้วันคู่วัน couple คุณเข้าพวกคุณเข้าไม่ได้อะไรเงี้ยเขาจะหาคือเขาจะไม่บอกคุณตรงๆหรอกว่าเขาไม่ต้อนรับผู้หญิงเอเชียเข้า เขาจะหาแง่ง ในการไม่ให้เราเข้า เราก็บอกว่าแต่ว่าฉันมี reservation พวกฉันจองไว้แล้วผ่านทางโทรศัพท์ว่าพวกฉันจะมากัน 6 คนเพื่อมาฉลองวันเกิด แต่ว่าจริงๆแล้ววันนี้เราไม่ allow ใครเข้าเลย คุณต้องมีคู่เท่านั้นคุณถึงเข้าได้อ่ะโอเคไม่เป็นไรมึงอยากให้กูหาคู่ ก็โทรหาเพื่อนเลย ทุกคนก็โทรหาเพื่อนให้มาอะไรเงี้ยก็เป็นแก๊งผู้ชายมาก็แล้วก็เข้าไปข้างในพอเข้าไปข้างในเสร็จเราก็บอกว่าเดี๋ยวแก๊งฉันมา แต่ว่าฉันวันนี้ฉัน reservation ไว้แล้วเดี๋ยวฉันขอเข้าไปก่อนเขาก็เลยให้เราเข้าไป พอเราเข้าไปเสร็จอ่ะนางก็แบบพยายามที่จะไม่ service เราอ่ะพยายามที่จะหาเรื่องให้เราออกจากผับอ่ะเขาก็จะบอกว่าyou รู้ไหมว่าเปิดขวดมันเท่านี้นะ อันนี้เท่านี้นะ คือเราไปในช่วงจังหวะที่เราเลิกงานแล้วไม่มีใครกินข้าวเย็นไปไง พอเราได้โต๊ะปุ๊บเราสั่ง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 ของกินน่ะ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเราหมดกันไปประมาณพันกว่าแฮมแล้วก็คือเกือบหมื่นน่ะ คือแบบมันเป็นการ sharing กันเนาะ เพราะว่าเราสั่งอาหารมาเกือบหมื่นน่ะ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะ แล้วคือเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เรารู้แต่ว่าเรา fight มาจนได้โต๊ะข้างในแล้วอะปรากฏว่าไอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นข้างนอกเนี่ย คือมันพากันต่อล้อต่อเถียงกันว่าทำยังไงจะให้อีกแก๊งผู้หญิงเอเชีย6คนนี้ออกจากผับไปอะไรเงี้ย จนท้ายที่สุดมันก็มาหาเรื่องกันบอกว่า เธอรู้ไหมว่าวันนี้เป็นวัน couple แล้วเขาต้องเป็น couple เท่านั้นถึงจะเข้ามาในผับได้อะไรเงี้ย แล้วพวกเธอเข้ามาเนี่ยพวกเธอบอกว่าพวกเธอจะมาเป็น couple แต่ว่าเธอมา couple กันแค่2-3คนที่เหลือพวกเธอไม่ได้เป็น couple เลย คือมันหาเรื่องทุกเรื่องทุกเม็ดอ่ะเพื่อไม่ให้เราอยู่อะไรเงี้ยเขาบอกว่าพวกฉันคงต้องเชิญ you ออกจากร้านพวกฉันไปอะไรเงี้ย แล้วก็ทำไมเชิญออกอ่ะเขาบอกว่าเพราะว่าวันนี้เพราะว่าฉันคุยกับผู้จัดการแล้วพวกเธอไม่ได้คอนเซปต์ตามคืนที่เรากำหนดคือเราต้องมีคนคู่เท่านั้นถึงมาไม่เข้าในผับเขาได้อะไรเงี้ยเราก็บอกว่า you รู้ไหมว่าพวกฉันนั่งอยู่ตรงนี้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงพวกฉันจ่ายเงินไปเป็นพันแฮมแล้วอะไรเงี้ยแต่เขาก็ไม่ welcome ไงเขาก็ให้เราออกไปเราก็เลยออกไปก็น่ะเป็นครั้งแรกที่โดน เราก็เลยแบบโรงแรมนี้มันแบบโคตรเฮียเลยอะคือโคตรดูถูกคนเลยมันคือแชงกรีล่าที่อาบูดาบีนะ พอมันมีครั้งหนึ่งพี่ก็จะไปเดทนะพี่ก็ไปเดทกับเพื่อนชายของพี่นะแล้วก็เป็นคนยุโรปซึ่งเขาก็มาเป็นแบบเป็น couple date อะก็คือนางก็พาเพื่อนมาเพื่อนนางก็เดทกับเพื่อนพี่อะไรเงี้ยเสร็จพอเราไปถึงเนี่ยผู้ชายมันก็บอกว่าเดี๋ยวเราเข้าห้องน้ำก่อนเดี๋ยว you ขึ้นไปก่อนเลย พวกพี่ก็รีบวิ่งขึ้นไปพอวิ่งกำลังจะเดินขึ้นบันไดไปปุ๊บเนี่ย security ที่มันยืนอยู่อันนี้โรงแรมเดียวกันนะแต่ว่าคนละผับเพราะว่าเขามี2ผับ security มันเห็นหน้าพวกพี่เนี่ยมันก็ถามว่าเดี๋ยวก่อนมันหยุดเลยนะมันแบบคือพอพวกพี่แบบกำลังจะขึ้นไปแล้วคือผู้ชายเขาเดินตามหลังเราแต่เหมือนกับเรามากัน2คนผู้หญิงแล้วผู้ชายเข้ามากับ2คนเขาไม่ได้มาด้วยกันอะไรเงี้ย security เห็นพวกพี่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวก่อนอะไรเงี้ยพวกคุณน่ะ มาได้ยังไงมากับใครจะขึ้นไปไหนเขาถามอย่างนี้เลยนะแล้วก็บอกว่า มากับข้างหลังอะไรเงี้ยแล้วผู้ชายมันก็ขึ้นมาถึงเราพอดีมันก็บอกว่ามีอะไรอะไรเงี้ยอ๋อพอมันรู้ว่าเรามากับคนพวกเนี้ยมันก็บอกอ๋อโอเคไม่เป็นไรอะไรคือถ้าเกิดว่าคุณมากับยุโรปเท่านั้นคุณถึงจะเข้าผับนี้ได้เพราะมันเป็นผับไฮโซไง แล้วข้างในก็จะมีแต่ฝรั่งซึ่งแบบว่าคว้านนมกันสุดฤทธิ์อะคือแบบผู้หญิงฝรั่งอะไรเงี้ยเราก็เลยบอกผู้ชายเราว่า you รู้ไหมว่าฉันมาที่เนี่ยแล้วเขาเข้าใจว่าฉันอะ เป็น prostitute แล้วเขาไม่ให้ฉันเข้าตอนที่แบบเขาถามพวกฉันว่าพวก you เป็นใครมาจากไหนเพราะเขาเข้าใจว่าพวกฉันเป็น prostitute ที่มาจับแขกที่นี่อะไรเงี้ย เพื่อนพี่ที่เป็น คนยุโรปเนาะคู่เดทพี่เขาเลยบอกว่าแล้ว you รู้ไหมว่าอีพวกผู้หญิงที่มันอยู่ตรงเนี้ยมันก็ prostitute ทั้งนั้นแหละเพราะว่า เพื่อนของมันเคยมาแล้วก็ไปเจอฝรั่งที่เป็นคนยุโรปอะ แล้วก็ไปนั่งคุยกัน drink by drink ให้กันเรียบร้อยซื้อ drink ให้กันเรียบร้อยแล้วพอก็แบบเธอไปเดทกับฉันไหมพรุ่งนี้เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปทานข้าวผู้หญิงพูดว่าเธอจะเอาเป็นรายชั่วโมงหรือรายคืนคือถามงี้เลยนะเป็นรายชั่วโมงฉันคิดชั่วโมงเท่านี้ถ้าเกิดเป็นกลางคืนฉันคิดชั่วโมงเท่านี้นั่นก็คือเป็น prostitute คือแบบนี้ไปเลยอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบ หุยทำไมแม่งดูถูกคนเอเชียว่ามันต้องเป็น prostitute มันต้องทำงานอย่างว่าเท่านั้นเหรอวะกูก็ไม่ได้ทำงานอย่างว่านะเว้ยลุคกูก็ไม่ใช่อะไรเงี้ย เสร็จทีนี้เกิดขึ้นแล้วพอมาที่ดูไบก็ด้วยความที่พวกพี่เนี่ยเป็นมีแก๊งเพื่อนสาวอะอยู่ที่นู่นเยอะนะคะแล้วก็วันหนึ่งเนี่ยเราก็เลยนัดกันว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราไปกินข้าวเย็นกันทีนี้ก็ประมาณ5 ทุ่มเที่ยงคืนแล้วเพื่อนรวมตัวกันครบแล้วทุกคนเลิกงานแบบต่างเวลากันนะกว่าจะมารวมตัวกันครบเนี่ยมันก็ใช้เวลาเกือบเที่ยงคืนแล้วเราก็เลยบอกว่าอุ้ยแกวันพรุ่งนี้ไม่ต้องทำงานเดี๋ยวเราไป dance กันดีกว่าก็ชวนกันไป dance นะคะก็ตั้งใจไปเลยไป Rock Bottom ที่ Grand Millennium ซึ่งเพื่อนของเพื่อนเนี่ยเป็นผู้จัดการร้านที่สามารถให้เราเข้าไป Rock Bottom ได้เนาะแต่ว่าวันนั้นเนี่ยด้วยความที่มันเป็นวันหยุด weekend ที่เป็นสิ้นเดือนนะคนก็จะเยอะแล้วก็เราออกไปถึงที่นู่นอะเที่ยงคืนกว่าจะตีหนึ่งแล้วนะคะแล้วผับเขาจะเสร็จประมาณตีสองตีสามอะไรเงี้ย พอไปถึงปุ๊บแก๊งพี่จะแก๊งเป็นแก๊งใหญ่แก๊งประมาณ 6-7 คน ซึ่งแต่ละคนมันก็ทำงานทั้งหมดแหละก็คือทำงานนวดแล้วก็แต่ละคนก็ทำมากกว่านวดอะคือสไตล์แต่ละคนอะไรเงี้ยแล้วก็มีคนหนึงเป็นมาดามเป็นเจ้าของร้านนวดแล้วนางก็บอกว่านางอยู่ที่นี่เป็น10 ปีนางเป็นผู้หญิงไฮโซที่ขับ Mercedes-Benz อะนางไม่เคยไปที่ไหนแล้วโดนไม่ให้เข้าเพราะนางแต่งตัวดีนางแต่งตัวเป็นคุณนายเลยอะไรเงี้ย ปรากฏว่าวันนั้นไปกับแก๊งเพื่อน Security บอกว่าไม่ให้เข้าไม่มีเหตุผลในการไม่ให้เข้าแต่ไม่ให้เข้าเพราะว่าคนเต็มแล้วแค่นี้เลยแล้วก็ทำไมให้เข้าไม่ได้วะอะไรเงี้ย ก็เลยมันมีเทคอีกเทคนึงอยู่ข้างๆกันแบบนี้เราก็เลยขึ้นไปตรงนั้นก่อนแล้วก็ขึ้นไป dance ก่อนอีเพื่อนที่มีหนุ่มอะที่เป็นผู้จัดการร้านที่เขาไม่ให้เราเข้ามันก็เลยโทรหากันมันก็บอกทำไมก็ไม่ให้ฉันเข้าทางนู้นก็บอกว่าก็ไม่มีคนนะคนก็ไม่ได้แน่นทำไมก็ไม่ให้พวกเธอเข้าอะไรเงี้ยก็ fight กันสุดฤทธิ์สักพักหนึ่งพนักงานที่อยู่เรา bottom ที่เขาไม่ให้เราเข้าเนี่ยมันก็โทรมาก็บอกว่าอ่ะเธอลงมาเลยเดี๋ยวพวกฉันจะลงไปรับอะไรเงี้ยพนักงานก็ลงมารับเราแล้วก็บอก security ว่า แก๊งผู้หญิงคนเนี้ยกลุ่มเนี้ยขึ้นไปได้อะไรเงี้ยก็ขำกันเพราะว่า มารู้ทีหลังว่าหนึ่งคือช่วงเวลาหากินของผู้หญิงที่ไปจับแขกคือช่วงเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งแล้วผู้หญิงที่ไปจับแขกเนี่ยจะเป็นผู้หญิงเอเชียทั้งนั้นเขาก็เลยไม่อยากให้เราเข้าเพราะเขาเข้าใจว่าเราเป็นผู้หญิงที่ไปจับแขกและเป็นผู้หญิง prostitute เขาก็เลยไม่อยากให้เราเข้าเราก็เลยบอกว่าอ๋อแล้วก็ขำกันแล้วไอ้เพื่อนที่มันเป็นเจ้าของสปาที่มันเป็นผู้หญิงไฮโซมันก็บอกว่าโอ้ชีวิตกูนี่ไม่เคยเลยกูไม่เคยมาขายเลยอะไรเงี้ยกูมีแต่มาซื้อ มาซื้อเบียร์กินนะแล้วจะบอกว่าพอพวกพี่ไปถึงอะเข้าไปถึงอะนั่งไม่ถึง ครึ่งนั่งไม่ถึง10 นาทีเลยมันจ่ายกันเป็นพันแล้วอะพวกนี้มัน drink กันแบบ หนักหนาสาหัสมากมันออเดอร์กันมาเป็นลังๆเป็นโหลๆอะไรเงี้ยแล้วแต่ละครั้งมาดามเขาจ่ายบิลอย่างเงี้ยคือคืนหนึ่งเขาหมดเป็น 2,000 3,000 แฮมอะไรเงี้ย ก็เลยแบบนั่งขำกันว่าหูยครั้งหนึ่งในชีวิตมันเป็นแบบมาถึงหน้าผับแล้วเขาไม่เข้าเพราะเขาเข้าใจว่าเราเป็น prostitute ซึ่งก็บอกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดามากๆเลยถ้าเกิดว่าเราไปที่ไหนแล้วเราเป็นคนเอเชียเข้าไปแล้วไปในสถานที่ที่ไม่ใช่ของเราหรือว่าไปในสถานที่ที่เขาคิดว่าไม่ใช่ที่ของเราอ่ะเขาจะไม่ค่อยให้เราเข้านะคะแล้วก็ถ้าอีกเวนึงก็คือถ้าเราไปกับคนยุโรปอ่ะเขาจะให้เราเข้าง่ายๆแต่ว่า ยังไงเสียเราก็ยังมีความรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องเพราะว่ามันไม่ใช่แค่คนเอเชียขายตัวเว้ยบางทีคนเอเชียไปทำงานเพียงแต่ว่าเขา look down ที่เราแล้วอะเขามองเราต่ำแล้วอะเขาก็จะตัดสินใจเราไปเลยว่าเราเป็น prostitute แต่จริงๆแล้วไอ้ prostitute มันคือคนขาวคือคนยุโรปอะส่วนใหญ่คนยุโรปไปขายตัวเยอะมากแต่ก็ยังไม่โดนเหยียดนะคะซึ่งเขาก็เหมือนแบบหลับหูหลับตาเขารู้นะว่าคนยุโรปไปขายตัวแต่เขาหลับหูหลับตาเพราะว่ามันเป็นภาพลักษณ์ของร้านของเขาอย่างเงี้ยแหละก็ประมาณนี้แหละค่ะก็ใครไปไหนก็ระวังให้ดีๆไปให้ถูกที่ถูกเวลาไปผับพวกนี้ไปได้แต่อย่าไปช่วงเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งเพราะเดี๋ยวเขาจะเข้าใจว่าเรากำลังจะไปจับแขกนะคะไว้เจอกันที่ Siri Diary Dubai Diary มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับดูไบมาแชร์ให้ทุกคนฟังอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ